สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการยิปซีโอสิริกรค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เสนอ สนับสนุนโดยชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาคอยดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอเนี่ย นะ ท่านก็มาดูแลรายการของเราอยู่ทุกวัน กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะกดแชร์ออกไปครับ คนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เข้ามากันได้นะครับตามเวลานี้นะครับนะ ดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ารายการของผมยังอยู่ แต่ถ้าไม่มี รายการไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเป็นคลิป เป็นคลิปก็แปลว่าถามอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะถามได้ถามได้ตอนที่ยังไม่เป็นคลิป
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
แชร์แล้วค่ะเมย์18พ่อของลูกคิดยังไงกับเราจะกลับมาไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ได้คุยกันก่อนนะ
คุณเมย์ มีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่นี้
ได้คุยกัน นะโดยท่านอาจารย์โอ
ถามทุกวันเลยเนาะ จะยึดคำตอบไหนดีล่ะ
เอานี่ดีกว่านะเอาอินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมไปบูชาทุกอย่างจะได้เป็นจริงกับเขาสักที วันนี้ก็ออกไปแล้วหนึ่งตนนะโดยมีท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานของเรา นะ มาบูชาท่านอาจารย์โอนินบ็อกนะ
เห็นใจในความพยายามนะคะแชร์ตั้ง10กลุ่มนะแต่ว่าคำตอบก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกวันแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ดวงมันเป็นไปได้จริงๆอ่ะ เอาเนี่ยไปสวดคาถาบูชาแล้วก็เรียกจิตเขามาได้
แต่ถ้าเกิดว่ากรรมหนักจริงๆครับ ปู่เจ้าสมิงพราย เสน่ห์ เมสตรา มหานิยม
เมตตามหานิยม
โอมสัมปสิทธิพยคาสัมปติอิติหัมหึมหึมนะ
แชร์แล้วค่ะโบ๊ท20กับคนคุยที่ชื่อโอ๊คเขายังอยากคุยกับเราอยู่ไหมคะ
ไพ่เดทครับไม่ค่อยดีครับเหมือนเขาไม่อยากคุยกับเรา3 วันนี้
แชร์แล้วค่ะเบนซ์อายุ17แฟนกับเราจะเลิกกันจริงๆเริ่มไม่เลิกไม่ดูค่ะ
ไม่ดูครับไม่ดู
เรื่องเลิกกันไม่ดูนะจ๊ะ
ถามใหม่ครับ
อเมชมขอบคุณแชร์แล้วนะไม่มีผู้แชร์ค่ะ
ขอแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามจริงๆครับไม่ใช่ของเล่นนะครับนะ แชร์จะแหม แหมจะแชร์ดูจานโอทำหน้าแหมจะแชร์เนี่ย
จันท็อปเลยแหละ
<laughs> ด้วยท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานสูงสุดนะ อ้าวนะ ติดต่อดูดวงหลังไมค์กันได้ที่ท่านอาจารย์โอ Facebook โอเซเรการอาภิรัตน์ นะตามนี้ครับ ID ราย15นะครับนะโอเซริ15ไป
เนี่ย
แชร์แล้ว 17
ไหนอะแชร์แล้วเบนอายุ17เบนอายุ17ยังไม่ได้ถามฉันเมื่อกี้
เมื่อกี้ถามไปแล้วแต่มันผิดเราต้องถามใหม่
เบน อายุ 10 แฟนเราจะเลิกกันแฟนกับเราจะกลับมาคุยปัญหาแล้วคืนดีกันไหมคะ
ไพ่พระครับช่วงนี้ไม่ค่อยดีครับ
คือไพ่บอกไม่ค่อยส่งผลดีเรื่องความรักเลยนะคะอายุ17ไปตั้งใจเรียนดีกว่าเรื่องแฟนน่ะยิ่งคิดก็ยิ่งเสียการเรียนนะแล้วมันคือจะบอกว่าวัยนี้ควรจะเรียนให้จบก่อนดีกว่าแล้วค่อยมีแฟน ควรเรียนหนังสืออ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปใฝ่เรื่องความรักมากเกินไปถ้าเกิดว่า
เขา แชร์
มันเรียนไม่รอดเนี่ยค่ะอนาคตจะกลับมาเสียดายนะว่าจะไม่ได้เรียนสูงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้า เราไปตั้งใจเรียนดีกว่าเชื่ออาจารย์นะคะ แชร์แล้วค่ะนาสามียังรักเราเหมือนเดิมไหมคะ
เราจะดูให้ว่าดีหรือไม่ดีนะให้ออกมาว่าเหมือนเดิมเมตตามหานิยม
ดีใครมันครอบครัวดีเหมือนเดิมนะ ถึงวันถึงเวลาก็ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่เองนะคะถ้าเป็นเด็กอยู่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะโดนหลอกมากกว่าแล้วไม่เจอคนจริงใจเพราะว่ามันยังพึ่งพาใส่ตัวเองไม่ได้ไง
เด็กยังไม่เข้าใจนะครับนะ
คนที่พร้อม จะออกเรือนก็คืออย่ามีพร้อมจะมีความรักก็คือคนที่พึ่งพาอาศัยตัวเองได้แล้วอ่ะคืออยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นภาระใครอย่างเงี้ย
ทำงานแล้วหาเงินแล้ว ไม่คือ แชร์แล้วนะ
คิดดูนะผู้ชายเขารักเราเนี่ยอนาคตนะถ้าเกิดมีงานมีเงินน่ะ ถ้ามีความรู้สูงๆมีงานมีเงินดีๆอะไรอย่างเงี้ยใครๆก็อยากเป็นแฟนเราค่ะจริงไหมอาจารย์ท็อป ผู้หญิงอ่ะ และ17อย่างเงี้ยจะคบไปเพื่ออะไรคะหลอกใช่ไหมใช่ไหมผู้ชายอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันก็
ส่วนใหญ่อ่ะส่วนใหญ่อ่ะ
ให้จบ ให้จบสายอาชีพไปซะก่อนก็จะดีกับตัวนะ ให้จบสายอาชีพไปก่อนแล้วจะดีกับตัวอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยน่าเกลียดสุดอ่ะคือให้มันมีอาชีพติดตัวนะแล้วจะดีกับตัวเองนะ
มีอาชีพซะก่อนมีเงินมีงานซะก่อนมีเงินซะก่อน
คืออะไรก็ได้ฟ้าเอาไว้ให้ได้สักอย่างหนึ่ง
คว้า
คว้าโดยท่านอาจารย์โอผู้คว้านะ ท่านอาจารย์โอเราเนี่ย
อย่างอาจารย์โออาจารย์ท็อปเองเนี่ยก็ต่างคนต่างมีงานของตัวเองนะตอนที่เจอกันน่ะถึงได้มารักกันได้อะนะคะ
เมตตามหานิยม
เพราะว่าไอ้คนที่คบสมัยเรียนกันน่ะมันก็ไม่ได้
มันหายไปหมดอ่ะ
มีอะไรยั่งยืนอ่ะ
มันหายไปหมดอ่ะ
ใช่หายไปหมดเลยค่ะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
จริงๆอาจารย์โออาจารย์ท็อปก็เคยเจอมาแล้วคนสมัยเรียนอ่ะเห็นไหมมันก็ไม่อยู่กันนะมันก็ไปกันหมดแล้วอะ
ท่านอาจารย์โอ
ก็มีคนที่แบบเราต่างมีงานทำทั้งคู่แล้วแบบ
นะ
มารักกันมาอยู่ด้วยกันมาทำงานด้วยกันก็ได้
เมตตามหานิยม นะซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอเนี่ย นะ มาครับกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วมาแล้ว ชื่ออะไร
ปุยฝ้าย หนูกับคู่มั่นจะได้แต่งงานกันปีนี้หรือปีหน้าไหมคะอาจารย์ดู 3 วัน
ดู
ดู3 วันนะคะ
ยังครับ
คืออยู่ที่ผู้ชายนะเนี่ยคิงถือไม้เท้านะคะ ผู้ชายก็เป็นผู้นำนะเนี่ย
กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์
ทำไมอาจารย์ทับชอบเงยหน้า
นะ <laughs> ไอ้มันเป็นเต็มไงเต็มท่านอาจารย์โอเนี่ยถ้าท่านจะทำให้ดู
เหมือนหลับอะ นอนหงายอะไรเงี้ย
เหมือนเตรียมจะหลับนะ กดแชร์ออกไปซิ คนละ 9,999 แชร์เนี่ยฮะ เร็ว เร็วเลยอย่าช้า เร็ว 9,999 แชร์เท่านั้น
ลืมไปลืมบอก คอร์สออนไลน์ค่ะใครสนใจเรียนคอร์สออนไลน์นะเรียนโหราศาสตร์ วิชาโง่เฮงออนไลน์นะคะกับวิชาไพ่ยิปซีออนไลน์นะคะสนใจก็มาติดต่อลงชื่อได้ที่อาจารย์โอนะคะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นี้นะคะ โง่เฮงออนไลน์สอนโดยอาจารย์ภาวินีสุขพรอาจารย์ใหญ่แห่งโรงเรียนโลกโหราศาสตร์โฮโลเวอร์นะคะอาจารย์ใหญ่เลยนะสอนดีนะคะแล้วก็มีประสบการณ์เรื่องโง่เฮงมากมายนะคะ และอาจารย์โอ้ สิริกรอภิรัตน์นี้นะคะอาจารย์โอนะก็เป็นประธานชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะน่าเรียนจบไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ยิปซีหรือออนไลน์โง่เฮงออนไลน์เนี่ย ก็จะรับใบเกียรติบัตรได้นะคะของชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ
ID Line โอสิริ15เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15 ใครจะลงหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมต่างๆติดต่อได้ที่ 0849266658 ID Line AJTOP16
มีปัญหาเรื่องเรียนนะคะ คุณน้องอิง หนูไม่กล้าบอกแม่ว่าอยากย้ายโรงเรียนอ่ะ เพราะหนูเรียนที่เดิมแล้วเหนื่อยไม่มีความสุขเลยอาจารย์ หนูต้องบอกแม่ยังไงอ่ะ
มันก็ต้องพูดกับเขาอ่ะเพราะถ้า
เอาลองทำสักใบดิสักใบนะ คุณไม่รู้จริงๆนะเนี่ย ไม่รู้จริงๆว่าจะพูดยังไงสับสนไม่หมดเลย
ไประบายผ่านมือถือลงไปในไลน์ให้แม่ฟัง ถ้าคุณไม่กล้าพูดกับแกนะ คุณไปพิมพ์แล้วคุณฝากเสียงข้อความ ถ้า
เอาแบบพิมพ์ก็ได้พิมพ์ไปบอกว่าอะไรก็ได้ที่เราคิดอะค่ะ ว่าเราไม่มีความสุขยังไง เราอยากย้ายยังไง ไพ่บอกว่าเป็นการติดต่อสื่อสารจะดีกว่า การพูดต่อหน้านะคะ
พิมพ์ลงไลน์อ่ะแล้วเจ้าจะรู้ แล้วเจ้าจะเข้าใจ
ถ่ายทอดความรู้สึกเราที่เรารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
โดยมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการเหมือนเดิม
แชร์แล้วค่ะวัง26ผู้ชายผิวดำตัวเล็กที่เจอกันทุกวันคิดอะไรกับเราอยู่คะ
เขาไม่ได้คิดอะไรครับเขาหวาดกลัวเราขยาด
เขาระแวงอะไรก็ไม่รู้เขากลัวอะไรก็ไม่รู้นะ
เขาอาจจะเป็นโรคบางอย่างนะครับที่เราไม่รู้นะ เขาเห็นเราแล้วเขาถึงก็แบบขนลุกขนพองหวาดกลัวกลายร่างไปเลยนะ โดยมีท่านอาจารย์โอ
อืม
ผู้เป็นประธานในรายการทุกรอบ
นี่อาจารย์ท็อปเอาอะไรมาตอบอะ
จะว่าไปนะไปแล้วครับสวัสดี
ความรู้สึกใช่ไหม
ไปแล้วครับ